สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Vector ให้ดูนะครับ ซึ่งอ่าอาวุธที่ผมจะเล่นคู่กับ Vector ก็จะเป็นธนูนะครับ เดี๋ยวขอยิงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
จะตาย
ลงมานี่คือ จะเอาปืนมายิงเรานะ โดนเราเอาปืนพกยิงก่อนนะครับ ก็เลยร่วงไป เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะ Vector นะ เผื่อบางคนเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าอยากเห็นผมเล่น เฮ้ย มีคนขึ้นมา อะไรขึ้นมาทำไมหนุ่ม ร่วงไปสิ อ้าว เราไม่ได้ฆ่านี่หว่า เพื่อนฆ่าได้ใช่ไหม
ตามผม
อ่า แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะว่าผมเล่นเป็นยังไงนะ แต่จริงๆนะ Vector เนี่ยผมรู้สึกว่า damage มัน มันเบาๆนะ ถ้าอยู่ระยะไกล ระยะไกลอะ แต่มันต้องใกล้จริงๆอะ ถึงจะ ถึงจะแรงนะ แต่การเล่นน่ะผมคิดว่า อ่า การเล็งยิงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับ Vector นะ เน้นแบบว่า อ่า ยิงแบบไม่ขึ้น scope ดีกว่านะครับ
ตัววะเนี่ย
แบบนั้นน่ะจะเล่นได้โอเคกว่า เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างบนปะ ฮัลโหล เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย
ส่วน
วิ่ง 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 ก่อแตก
เจเจเคส่วน
โว้ ยิงฟรี มาบ เรียบร้อยเข้าหัวไป ปาระเบิดพิษไป แตก สวย เดี๋ยวเราใกล้ได้โหลดเอาละ แต่คิดก่อนว่าเอาปืนอะไรมาเล่นก่อนดี อันแรกนะ เดี๋ยว Vector ดิ เฮ้ย เงิน โอเค เมื่อกี้กลัวพิษมันไง แล้วแบบเดี๋ยวเสียเลือดนะ ขี้เกียจเติมนะ เดี๋ยวซื้อกระสุนก่อน เลือกโหลดเอาได้ละ กระสุนนี่ต้องซื้อตลอดนะ ไม่งั้นไม่ไหวอะ วิ่งไปแล้วแบบ
ไอ้ลูก
ยิงเพลินไง กระสุนหมด เอาธนูมาก่อนแล้วกันนะ
พอแล้ว
เดี๋ยว
ธนูน่าจะ
ไม่ลูกมาด้วย
อ่า เล่น เล่นช่วงแรกๆง่ายอยู่นะ เพราะว่าเกาะมันไม่ค่อย
รวยเกิน
นี่ละ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเค เพื่อเลือกโหลดเอามาอีกอันหนึ่งก็ ใช้เป็น เอ่อ อยู่ไหนนะ Vector นี่ไง เจอละ โอเค ของครบละ เดี๋ยวให้เงินเพื่อนซื้อกระสุนก่อน ไป ลุยฮะ เฮ้ย เรามีรถนี่หว่า รถอยู่แถวนี้
แล้วขับกูไปไหนวะเนี่ย
นี่ไง ไป หน่อมแนม ขึ้นรถ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย รถเด้ง ปิงปองเลย เออ เราไปข้างหน้าดีกว่า เหมือนจะมีคน คนลงอยู่มั้ง เดี๋ยวขับรถไปเช็คแป๊บ สายลุยนะ สายลุย ก็คือแบบในหัวตอนนี้คือขับรถไปปุ๊บ กระโดดลงเอา Vector ลูด เก็บหมดตี้ประมาณนี้นะ ในหัวตอนนี้นะ แต่ไม่รู้ในความเป็นจริง เวลาเจอได้ลงปุ๊บ จะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่านะ คนไปไหนหมดเนี่ย เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนลงเยอะนะ แต่มันทำไมมันไม่มี เงียบจัง บีบแตรก็แล้ว ก็ยังไม่มี โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูเมืองถัดไปนะครับ อาจจะมีก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเงินก่อน หรือว่าเป็นที่ชุบไง ชุบแบบชุบตัวเองอะ ถ้าเป็นที่ชุบตัวเองก็ดีนะ มันจะแบบเวลาน็อกเราจะได้ชุบตัวเองได้นะ เพื่อนจะได้ทำเกมอะ เออ ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่า เวลาเราไปชาร์จหรืออะไรพวกเนี้ย และถ้าเพื่อนมีเงินนะ จังหวะที่เราน็อกอะ แล้วเราไม่มีที่ชุบตัวเองอะ ให้เรากดตายแล้วให้เพื่อนชุบนะครับ แบบนี้มันจะทำให้แบบเล่นง่ายกว่านะ กว่าที่เราต้องแบบ สมมุติเราน็อกใช่ไหม เพื่อนก็ต้อง จะหาวิธีมาชุบเราประมาณนี้นะ มันก็ทำให้เพื่อนเสียจังหวะในการเล่นนะครับ แนะนำว่าถ้าเงินพอเงินอะไรพวกเนี้ย ให้กดฆ่าตัวตายไปเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนซื้อเกิดเอาแบบนี้จะโอเคกว่านะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็คือ
ก็ซ้ายตัว
อ่า ถ้าเพื่อนยิงไม่ได้เราก็ตายเลยนะ หมดตี้เลยนะ อุ๊ย นวลยับเลย ขอยิงหน่อยสักตัว อื้อฮือ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
บ้านโคตร
ไม่โดน ไม่โดน จะโดนสักนัดไหม ไม่โดน ไม่โดน เอ้ย ยิงไม่โดนสักตัว อื้อ นี่โดนไหม ไม่โดน เฮ้ย ยิงไม่โดนใครสักคนเลย อะไรครับเนี่ย ปาผิดไป
ก็แตกเลยข้างใน
โดนหรือเปล่า เฮ้ย โดน โดนอะไรไม่รู้อะ Vector ฉลามมาแล้ว ฉลาม อะไรมัน มัน อะไรมันร้องไงนะ
ไม่เจ็บหมดเลยโดนระเบิด
ฉลามงับ ฉลามชอบงับคุณ
ก็จากนั้นไปไหน
คุณชอบผม อุ๊ย ช่างมัน ไม่ร้องอะ
เยอะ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 
ตัว
ไป พี่หลามลุย เจอไหม อุ๊ย นี่ไง โป๊ะ หนึ่ง เกาะแตก โป๊ะ เรียบร้อย
เดี๋ยวตัว
โมเม ใช่วะ ชื่อโมเมปะ หรือไม่ใช่วะ เฮ้ย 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 ใจเย็นวัยรุ่น ถ้าเข้ามาโดนนะ เข้ามาสิ อุ๊ย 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 เนี่ย ยิง ยิง ยิงแบบไม่ต้องเล็ง อุ๊ย เข้าหัว เข้าหัว อืม เรียบร้อย จุกหน่อยนะเวลาเล่นน่ะ
สโมกตัวหนึ่ง
Vector นี่จุกยิง จุกยิง สไลด์ยิง สไลด์ยิงก็ได้
ข้างนอก
โอเค สวย แต่ถามว่าเล่น เล่นสนุกไหม มันก็เล่นสนุกนะ Vector อุ๊ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เพิ่งเห็นตัวเมื่อกี้
ที่เจอระยะที่ยาว
เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร อะไร ทำอะไร ยิงหน่อย ยิงหน่อยอุ๊ยอุ๊ย
มีซ้ายขวาตัว
อุ๊ย อุ๊ย เกราะแตก เกราะ อุ๊ย ยิงไม่ทันนัดเดียว อุ๊ย น็อกเหมือนกัน
ไม่เลยตั้งแต่คนคนนั้นก่อน
ไม่เป็นไร
หลังเข้า
ตัวนั้นน็อกไปละ ชุบเพื่อนได้อยู่นะ
ทั้งสอง
โอเค อ่า มันน็อกตรงนั้น มันน็อกตรงนั้น ไม่รู้ว่ามีเกิดแล้ว เอ้ย ตายแล้ว เฮ้ย ใครมา มีคนมา มีคนมา ใจเย็นวัยรุ่น อุ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่า
เฮ้ย โดนว่ะ โดนด้วย เดี๋ยวขอพันยาก่อน เข้าไปลุย เฮ้ย เพื่อนลุยแล้ว โก้ ฮัลโหล อุ๊ย อุ๊ย วิ่งออก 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 อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 ตายเลย
Using a bandage.
สวยงามตามท้องเรื่อง
อยู่บนนี้
มันเล่นมันจริงๆ ธนูกับ Vector เล่นด้วยกัน หัวแตก อืม ไม่โดน อุ๊ย โดน เนี่ยโดนหัว
รอไป
นัดแรกโดนตัว นัดสองโดนหัว โคตรเอา มือไม่นิ่งยิงไม่ได้นะครับ ธนูเนี่ย
โอ้ไม่
<chuckles> เวลาเล่นธนูอ่ะ คือเราต้องกล้าตัดสินใจเด็ดขาดนะ คือแบบถ้าเราเล็งแล้วเราก็หมุนเป้า อ่า บังคับเป้าให้ตรงไปเลย ถึงจะคิดว่ามันโดนไม่โดนก็เหอะ ปล่อยไปเลยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปาก่อน อุ๊ย อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น จะชุบเพื่อนก็ชุบไปสิ เออ มานี่ มานี่ อุ๊ย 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 ขอจุ๊กหน่อย ขอจุ๊กหน่อย เรียบร้อย โคตรเอา Vector ของจริง เฮ้ย แต่มันก็เล่นได้นะ Vector อะ แต่ข้อเสียคือ damage ระยะไกลนิดนึง มันไม่ได้ไกลมาก คือมันเบานะครับ ถ้ามัน buff มานี่ก็น่าจะเจ๋งนะ โอเคเลยอะ เงินเรามีหมื่นหนึ่งอะ ไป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  โดบก่อน ตรงนี้เหมือนมีคนนะ อืม อยู่ไหนกันหมด เฮ้ย ตรงนู้นเหรอ เจอไหม
อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย นู่นไง นู่นไง อุ้ย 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 เรียบร้อย หัวแตกหนึ่งตัว อุ้ย โผล่ไปตกใจเลย อุ้ย อุ้ย โดน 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 อุ้ย เฮ้ย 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 เพื่อนโดน ตรงไหน ตรงไหน
จริง
ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวปาสโมกให้ ไม่ใช่สโมกดิ ปาพิษให้ สวย
ก็ตรงนี้
น็อกอย่าง โอเค น็อกละ อุ้ย สกา
อยู่เนินนี้
สกินสกาก็อยากได้นะ แต่ อุ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างข้างล่างลงบนนี่
แต่คืองบยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้อง stream แบบ หาคน donate แล้วแหละ stream เก็บ donate แล้วแหละ จะได้แบบมีเงินมาสุ่มให้ดูนะครับ จริงผมก็สุ่มไปแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไง คือตอนนี้มันเหลือแค่สองขั้นสุดท้ายอ่ะ ผมเติมไปสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหม ก็สุ่มมาเหลือสองขั้นสุดท้ายนะครับ
Let's jump out here.
ก็น่าจะต้องเติมประมาณ อ่า ห้าร้อยมั้ง สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้ โอเค ไล่ไป มีคนตรงไหนอะ ไปตรงนั้นอะ เอาจริงเวลาผมเล่นเนี่ย ผมไม่ค่อยอยู่กับที่อะ คือวิ่ง วิ่งมั่วทั่วแมปอะ เจอคนก็ยิงครับ ยิงไม่ได้ก็ตาย <chuckles> มีอยู่สองอย่างครับ ยิงไม่ได้ก็ตายนะ ยิงได้ก็อยู่รอด เขาขี่รถไปดีกว่า โอเค ตรงนู้นเนาะ มีไหม มีไหม น็อกเหรอ ไปไหนกันหมดเนี่ย หาไม่เจอหรือเธอไม่มีกันแน่ ตรงนี้ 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 อุ้ย นี่ไง เต็มเลย บอกเลยจังหวะเนี้ย ในหัวภาพมาแล้วนะ ยังไม่ถึงเลยแต่ภาพในหัวมาแล้ว ก็คือขับรถไปปุ๊บ ขึ้นข้างบนจอด กระโดดลงรถ ลูดเข้าหัว หนึ่งตัวน็อก เติมกระสุนอีกหนึ่งตัว ประมาณนี้ ตบท้ายด้วยธนูยิง <laughs> ในหัวนี่คิดไปไกลมากเลย แต่ความเป็นจริงไม่รู้เป็นยังไงอะ อุ๊ย โดนหนึ่งตัว โดนสองตัว โดนสามตัว อุ๊ย โดนอีกปะ โดน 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 โอ้โห มัน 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 มันหลบได้เว้ย มันรู้ตัว เฮ้ย จะขึ้นมาชาร์จเหรอ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เรียบร้อย อย่านะ อย่านะ บอกเลย นี่มันถิ่นพี่น้อง อุ๊ย เพื่อนน็อก อยู่ตรงไหนเนี่ย
Toxic grenade in play.
เดี๋ยวดึงก่อน ปาพิษก่อน เออ ผมเน้น อ่า ผมบอกอีกอย่างว่า เวลาเราปาพิษใช่ไหม เวลาคนอื่นยิงเราอ่ะ มันจะยิงไม่ค่อยโดนนะ เวลาอยู่ในพิษนะครับ โดนปะ ไม่โดน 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 ขอโดนหน่อย โอ้โห โดน โดนแต่น็อกเพื่อน อุ๊ย มีคนโดดมา เดี๋ยวเจอ Vector นะ Vector อุ๊ย อุ๊ย ใจเย็น ขอปาพิษ อุ๊ย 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 งง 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 จู๊แบบนี้งง อ่ะ อ่ะ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ วัยรุ่น โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เรียบร้อย เข้าหัวไปฮะ สวยงาม Vector เรา พี่หลาม พี่หลาม อุ้ย มาอีกตัว มาอีกตัว อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ลน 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 โอ้โห
Toxic grenade in play.
เพื่อนเก็บไปได้ละ อุ้ย ถ้าเพื่อนไม่ ไม่ยิงนะ เราก็ได้ละ จุกไง เมื่อแต่จุก แต่ระยะประชิดผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ คือมันแบบ ผมหันไปหาตัวไม่ค่อยเก่งอะ หาตัวไม่ค่อยเจอนะ ไปต่อฮะ
Let's jump out here.
ก็เหลือไม่กี่คนเอง เดี๋ยวเอารถไปดีกว่า สิบเอ็ด ตัว น่า อันนี้ค่าไม่ค่อยเยอะนะ ใครเจอผมก็ออมมือให้หน่อยนะ มี มีใครเคยเล่นแล้วเจอผมบ้างปะ คนที่ ที่ดูผมเนี่ย คือผมอยากรู้ว่าเราเคยเจอกันบ้างไหม บางทีก็แบบเจอแต่คนอินโดหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ
Let's jump out here.
ก็ไม่รู้ว่าเจอตี้ไทยบ้างไหม อยากรู้นะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขับรถไปก่อน หาดูก่อน แถวนี้เหมือนมีคนนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ มีหรือไม่มีไม่รู้ คิดไปก่อนว่ามี โอเค ขับรถไป ไอ้เจ้ย ไอ้เจ้ย อุ๊ย ตรงนู้นเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว รถนี่ก็คือแบบ ช้าจริงๆ อยู่ตรงไหนครับ ผมมาแล้ว พร้อมเก็บศพครับ ให้โดดมันอะ มีคนโดดร่ม เฮ้ย ไปนู่น ไปนู่นเลย โอ้โฮ โคตรเยอะ อะไรจะขนาดนั้น <coughs> ขอชนหน่อย โอ้โฮ โค้งซะกว้างเลย จะชนได้ไหมเนี่ย อุ๊ย ติดเรือ เฮ้ย ๆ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  เฮ้ย ๆ ๆ ๆ อยู่ไหน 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 อุ๊ย อุ๊ย จุก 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 <chuckles> ไอ้ Vector นี่คือแบบเวลายิงแบบไม่เล็งนี่มัน มันมันมือนะ เอาจริงๆนะ มันรัวไง มันมือดิ แต่สามตัวเอง ทันคนอื่นไหมเนี่ย ไม่ทันแน่เลย เพื่อนน่าจะเก็บหมดเลยมั้ง เรียบร้อยฮะ เป็นไงครับ Vector ธนู ถ้าหากชอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ผมก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ